อะไรวันนี้ เลิกเรียนมาจนจะทุ่มสองทุ่มอยู่แล้ว น้ำไม่รู้จักองค์จักอาบ กรอกน้ำใส่ตู้เย็นบ้าง เสื้อผ้าก็ยังไม่เปลี่ยนอีก การบ้านก็ยังไม่ทำอีก จะให้พ่อต้องดูนะ งั้นย้ายโรงเรียนเลยนะไปเรียนไกลไปไหม น้ำกรอกหรือยังอ่ะ การบ้านไม่ต้องทำก็ได้ลูกเนาะเออเดี๋ยวพ่อกรอกน้ำเองนะลูกนะ นะวันนี้นะเดี๋ยวพ่อกรอกน้ำเองเออ อ้าวลูกเดี๋ยวดึกๆค่อยอาบก็ได้น้ำอ่ามานี่ลูกพ่อถามหน่อยมาลูกมา เออหนูอยากได้อะไรไหมลูก อยากได้อะไร
เราพูด
ลาบูบูโอ้ยเดี๋ยวพ่อจัดให้พรุ่งนี้ลูกไปไปรอพ่อตรงนั้นไป เออเดี๋ยวพ่อกรอกน้ำก่อนลูก เออเอาตั้งใจเรียนนะลูกนะอืมไม่เป็นไรหรอกลูกสอบไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร เออ เขาก็เป็นครูเป็นนายกันหมดแล้วล่ะ อืมอย่าไปแย่งอาชีพเขาหรอกเรียนไม่ได้ก็ออกลูกมาอยู่กับพ่อเดี๋ยวพ่อเลี้ยงเองนะ อืม อ่า อ่ะเดี๋ยวพ่อทำกับข้าวกินลูกนะเออดีดีเว้ยลูกชายประธานฮ่าง อ่า